สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเรามาเรียนวิชาสุขศึกษานะครับกับคุณครูมงคลชฎาแก้วเช่นเคยนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับเรามาเรียนนะครับการเลือกซื้ออาหารแห้งและอาหารกระป๋องนะครับ ซึ่งอาหารเหล่านี้นะครับ เป็นสิ่งที่เราได้พบเจอในชีวิตประจำวันของพวกเรานะครับ ถ้าเราได้เรียนรู้วิธีในการเลือกซื้ออาหารนะครับ เหล่านี้นะครับก็จะทำให้เป็นประโยชน์นะครับต่อนะครับการดำเนินชีวิตนะครับประจำวันของพวกเรานะครับ ซึ่งนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับจะนะครับทำให้เรานะครับ สบายใจนะครับในการนะครับเลือกซื้อนะครับหรือนำมารับประทานนะครับในชีวิตประจำวันของพวกเราได้นะครับ ต่อไปนะครับมาดูนะครับความหมายของอาหารแห้งนะครับ อาหารแห้งนะครับคืออาหารที่ผ่านกระบวนการอบหรือตากแห้งนะครับ เพื่อให้ส่วนที่เป็นน้ำถูกกำจัดออกไปนะครับ เช่น ผักผลไม้แห้งนะครับ เห็ดหอมแห้ง กุ้งแห้ง ถั่วลิสงหอมกระเทียมและอื่นๆอีกมากมายนะครับ อาหารแห้งที่เราซื้อมาปรุงเป็นอาหารนั้นนะครับ เป็นอีกประเภทหนึ่งของอาหารที่สามารถเก็บไว้ได้นานนะครับ ไม่เสียหรือบูดง่ายๆ แต่การซื้ออาหารแห้งได้นะครับ คุณภาพปลอดภัยอย่างดีนะครับ จะมีวิธีการเลือกซื้อนะครับ ดังนี้นะครับ วิธีนะครับเลือกซื้ออาหารแห้งนะครับ มีวิธีการเลือกซื้อดังนี้นะครับ 1นะครับเลือกซื้อผลิตภัณฑ์นะครับนะที่ผลิตใหม่ๆนะครับ ไม่อับชื้นนะครับ 2นะครับไม่มีจุดด่างดำไม่ใส่สีนะครับ อันนี้ให้เราสังเกตนะครับจากอาหารนะครับ ก่อนที่เราจะซื้อว่าอาหารที่เราจะซื้อนั้นนะครับ มีจุดด่างดำหรือเปล่านะครับ หรือสังเกตที่สีนะครับว่า มีความผิดปกตินะครับไปจากเดิมหรือเปล่านะครับ ถ้ามีความผิดปกติไปจากเดิมมาก อันนี้ก็ให้เราพิจารณาในการเลือกซื้อนะครับอาหารนะครับ 3นะครับไม่มีเชื้อรานะครับ เปลือกแห้งสนิทนะครับ เมล็ดสมบูรณ์นะครับ เนื้อแน่นไม่ลีบไม่ฝ่อนะครับ มาดูนะครับความหมายนะครับ ของเชื้อราบางคนก็อาจจะได้ยินแต่ยังไม่รู้ว่าเชื้อรานะครับ มันคืออะไรมันมีผลยังไงต่อนะครับร่างกายของเรานะครับ อันนี้คือเชื้อรานะครับ เชื้อรานะครับจะมีสารอะฟลาท็อกซินนะครับ ซึ่งเป็นสารพิษชนิดหนึ่งนะครับ ที่ปนเปื้อน อยู่ในอาหารนะครับ เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดนะครับมะเร็งที่ตับนะครับ และก็อวัยวะนะครับอื่นๆนะครับ เชื้อราดูยังไงครับสังเกตนะครับดูในรูปภาพนะครับ อันนี้คือนะครับอาหารที่นะครับมีเชื้อรานะครับปนเปื้อนนะครับหรือขึ้นนะครับอยู่ในอาหารนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ ฝั่งขวามือนะครับ ฝั่งขวามืออันนี้ก็เวลาเลือกซื้อนะครับ พวกหอมกระเทียมนะครับ เปลือกนะครับแห้งสนิทนะครับเมล็ดสมบูรณ์นะครับ เนื้อแน่นนะครับ ไม่ลีบนะครับไม่ฝ่อนะครับเป็นต้นนะครับ 4นะครับไม่มีกลิ่นเหม็นหืนนะครับ อันนี้ให้เรานะครับสังเกตจากการดมนะครับ ต่อไปนะครับมาดูวิธีการเลือกซื้ออาหารกระป๋องนะครับเรานะครับจะมีวิธีการเลือกซื้อดังนี้นะครับ 1นะครับเลือกซื้อที่กระป๋องไม่บุบหรือโป่งนูนและไม่เป็นสนิมนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับเป็นกระป๋องนะครับที่บุบนะครับหรือโป่งนูนนะครับ ส่วนฝั่งขวามือนะครับเป็นกระป๋องนะครับที่นะครับ เป็นสนิมนะครับ อันนี้ไม่เหมาะนะครับสำหรับที่เราจะซื้อนะครับมานะครับบริโภคมารับประทานนะครับ 2นะครับอ่านฉลากทุกครั้งก่อนซื้อนะครับ เพราะในฉลากจะมีข้อมูลต่างๆนะครับ ที่ผู้บริโภคนะครับควรนะครับได้รู้ได้อ่านนะครับได้ศึกษานะครับ เพราะอาจจะเป็นการตัดสินใจนะครับในการเลือกซื้ออาหารในแต่ละครั้งนะครับ 3นะครับเลือกซื้ออาหารกระป๋องที่ยังไม่หมดอายุ และเราจะรู้ได้ไงนะครับว่าอาหารที่เราจะซื้อนะครับอันไหนที่หมดอายุแล้วอันไหนที่ยังไม่หมดอายุนะครับ มีวิธีการสังเกตดังนี้นะครับ ต่อไปเรามาดูนะครับฝั่งขวามือนะครับ ซึ่งเป็นนะครับภาษาไทยนะครับ ให้เราสังเกตนะครับ ก็คือนะครับฝั่งขวามือนะครับที่ครูวงกลมให้นะครับ มันจะมีอยู่2บรรทัดนะครับ บรรทัดบนก็คือวันผลิตนะครับ บรรทัดล่างก็คือวันหมดอายุนะครับ วันผลิตนะครับก็คือ17นะครับ17ด้านบนนะครับเดือน10ก็คือตุลาพศอันนี้เป็นคริสตศักราชนะครับ อันนี้ก็คือสากลเขาจะ นิยมนะครับเขาจะใช้นะครับคริสตศักราชนะครับในการกำหนดสินค้าก็คือเป็นปีนะครับ อันนี้ตัวอย่างนะครับก็17เดือน10นะครับ ก็คือเดือนตุลาแล้วก็พศนะครับก็เป็นคริสตศักราชนะครับ 2020 ส่วนวันหมดอายุด้านล่างครับ 17 นะครับ เดือน 10 นะครับเหมือนกันเลยตุลานะครับ แล้วก็ ปีคริสตศักราช 2000 นะครับ 23 อันนี้คือวันหมดอายุนะครับ ตัวอย่างนะครับที่ครู นะครับนำมาให้นักเรียนได้ดูนะครับ ต่อไปมาดูฝั่งนะครับ ฝั่งขวาฝั่งโทษนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ อันนี้นะครับเป็นหลักสากลคือภาษาอังกฤษนะครับนี่ วันผลิตนะครับด้านบนนะครับ MFG นะครับ04นะครับ04ก็คือวันที่4นะครับ09ก็คือเดือน9คือเดือนกันยานะครับ14 14อันนี้ก็คือคริสตศักราชนะครับ ด้านหลัง2ตัวหลังนะครับก็คือ 2014 นะครับ ส่วนวันหมดอายุให้นักเรียนสังเกตนะครับก็คือนะครับ EXP นะครับ EXP คือ วันหมดอายุนะครับก็คือ04ก็คือวันที่4นะครับ09นะครับต่อไป09คือเดือน9คือเดือนกันยายน ต่อไปพศที่หมดอายุก็คือ นะครับคริสตศักราชนะครับ17ก็คือ 2017 นะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีสังเกตนะครับ ก่อนที่นักเรียนจะตัดสินใจในการเลือกซื้ออาหารกระป๋องนะครับ 4นะครับเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่มีเครื่องหมายอย.นะครับอย.นะครับเป็นเครื่องหมายนะครับของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะครับ ซึ่งเป็นของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ถ้าเราจะเลือกซื้ออาหารนะครับ ให้เราสังเกตเครื่องหมายนะครับ เครื่องหมายจะมีลักษณะนะครับ ดังนี้นะครับนี่เดี๋ยวกูจะวงให้ดูครับนี่ มีเครื่องหมายอย.แล้วก็มีนะครับเลขกำกับนะครับ13 ตัวนะครับ ซึ่งถ้าเรานะครับพบเจอนะครับสินค้าที่มีเครื่องหมายอย.นะครับ ก็ให้เรานะครับ สบายใจในการเลือกซื้อ เพราะสินค้าพวกนี้นะครับจะผ่านการตรวจสอบนะครับ ผ่านเกณฑ์นะครับ การตรวจสอบของอาหารและยานะครับ ซึ่งเป็นสินค้าที่มีความปลอดภัยนะครับ สำหรับกิจกรรมในสัปดาห์นี้นะครับ ให้นักเรียนนะครับทำใบงานนะครับ 7.4 นะครับ การเลือกซื้ออาหารแห้งและอาหารกระป๋องนะครับ ให้นักเรียนตอบคำถามนะครับ จากนั้นนะครับนักเรียนทำเสร็จแล้วก็ให้นักเรียนถ่ายรูปส่งในอัลบั้มไลน์กลุ่มเหมือนเดิมนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ คุณครูก็มีเนื้อหาสาระที่จะนะครับให้นักเรียนนะครับได้เรียนรู้และก็ทำกิจกรรมนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ